ปรากฏการณ์สภาพอากาศลึกลับปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าของโลก ดึงดูดความสนใจจากผู้คนทั่วโลกในทันที หลังจากการศึกษาหลายครั้งโดยนักวิทยาศาสตร์ พวกเขาค้นพบว่านี่คือพายุสุริยะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากพายุสุริยะพัดผ่านโลก พวกเขาคิดว่ามันจะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ พวกเขาแนะนำให้ทุกคนเพลิดเพลินกับปรากฏการณ์ทางสายตานี้ ไม่นานนักคนที่อยากรู้อยากเห็นก็หยิบกล้องขึ้นมา ผมตั้งใจจะบันทึกปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หายากพันปีครั้งนี้ ผลลัพธ์คืออุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เปลวสุริยะเริ่มทำงานผิดปกติอย่างกระทันหัน แสงจ้าเผาไหม้ทุกคนที่เผชิญหน้ากับมันในทันที สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ทุกคนทุกแห่งหายไปพร้อมกัน และคนที่ถูกเผาไหม้ก็สูญเสียการมองเห็น แม้ว่าจะมีบางคนที่โชคดีรอดชีวิตมาได้ แต่ในตอนนี้เครื่องบินได้สูญเสียการทรงตัวกำลังพุ่งลงสู่เมืองที่อยู่ใกล้เคียง อย่างไรก็ตามชายคนนั้นไม่ได้ตื่นตระหนก เขาค่อยๆเก็บอาหารของทุกคน ขดตัวอยู่ในมุมห้องน้ำรอคอยโชคชะตา วินาทีต่อมาเครื่องบินก็พุ่งชนเมืองอย่างรวดเร็ว ชายผู้โชคดีรอดชีวิตออกมาจากห้องโดยสาร มองดูเมืองที่พังทลายตรงหน้า แอบดีใจเงียบๆที่เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่ใช่แค่เขาที่โชคดี บินผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติเช่นกันลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก เขาเป็นนักชีววิทยาระดับปริญญาเอก วันก่อนเขายังคงทำการวิจัยพันธุ์พืชที่ชื่อว่าไซฟิตอยู่ในห้องทดลอง พวกมันไม่เพียงแต่สามารถสร้างคลื่นไฟฟ้าเพื่อสื่อสารกันเองได้ แต่น้ำมันในตัวของมันยังสามารถใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิงได้อีกด้วย การค้นพบนี้ได้แก้ไข ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรของโลกได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามพืชชนิดนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นมิตรกับมนุษย์ มันจะโจมตีสิ่งมีชีวิตใกล้เคียงจากราก ดังนั้นทุกครั้งที่เก็บตัวอย่างจึงจำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม อย่างรวดเร็วแหล่งพลังงานใหม่นี้เป็นที่นิยมของผู้คน แต่ก็ยังถูกคัดค้านจากนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบางส่วน พวกเขาเชื่อว่าพืชควรเติบโตในธรรมชาติ ดังนั้นพวกเขาจะแอบเข้าไปในโรงกลั่น พยายามนำพืชออกจากห้องปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นความผิดปกติอย่างรวดเร็ว และแจ้งให้ท่านด็อกเตอร์ทั้งสองรีบไปที่สวนผลไม้ ระหว่างทางเพื่อนร่วมงานหญิงของเขาประสบอุบัติเหตุ เมื่อท่านด็อกเตอร์ไปถึงที่เกิดเหตุ ผู้บุกรุกได้ถอดแว่นตาป้องกันของเพื่อนร่วมงานของเขาออก ท่านด็อกเตอร์รู้ว่าต้นไม้สามแฉกชอบโจมตีที่ดวงตาของคน จึงจำใจมอบแว่นตาป้องกันของเขาให้เธอ ในขณะนั้นเถาวัลย์ของพืชชนิดนี้เริ่มเคลื่อนไหว เมื่อเห็นอันตรายรอบตัว ด็อกเตอร์จึงต้องหยิบปืนช็อตไฟฟ้าขึ้นมาต่อสู้ อย่างไรก็ตามเขาก็ยังโดนเถาวัลย์ยิงใส่จนบาดเจ็บ ทุกคนรีบพาด็อกเตอร์ไปโรงพยาบาล โชคดีที่สิ่งที่โจมตีเขาเป็นเพียงต้นอ่อน หมอบอกว่าพักผ่อน1วันเขาก็จะหาย อย่างไรก็ตามด้วยอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้ด็อกเตอร์รอดพ้นจากหายนะที่ปรากฏในตอนต้นเรื่อง เมื่อตื่นขึ้นมาผมก็พบว่าโรงพยาบาลตกอยู่ในความโกลาหล ถนนเต็มไปด้วยคนตาบอด พวกเขาทั้งหมดรู้สึกไร้เรี่ยวแรงและหวาดกลัว เมื่อรู้ว่ามีคนมองเห็นได้พวกเขาก็เหมือนคว้าได้เส้นแห่งความหวัง พวกเขาต่างพากันกรูเข้ามาขอความช่วยเหลือ โชคดีที่คุณหมอปรากฏตัวขึ้นทันเวลา และพาเอลลี่ออกไปอย่างเงียบๆ ในตอนนั้นพวกเราทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น คงทำได้แค่หวังว่าทางการเมืองจะให้ความช่วยเหลือ ผลก็คือที่นี่แออัดยัดเยียดไปด้วยผู้คน คนตาบอดแห่กันมาที่ประตู ทหารยามถึงขั้นใช้กำลังเพื่อสลายผู้ลี้ภัย ด้วยความจนปัญญาหมอทั้งสองจึงต้องจากไป เมื่อเห็นสถานการณ์ร้ายแรงเช่นนี้ คุณหมอก็ยิ่งกังวลเกี่ยวกับสภาพของห้องทดลองมากขึ้นไปอีก ทันใดนั้นเขาก็พาเอลลีกลับไปที่โรงงานกลั่น ผลปรากฏว่าที่นี่กลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว ต้นทริฟฟิตทั้งหมดหลบหนีไปหมด ไม่มีใครในห้องทดลองรอดชีวิต เมื่อคิดว่าโรงงานกลั่นไม่ได้มีแค่ที่เดียว ด็อกเตอร์จึงรีบดาวน์โหลดผลการวิจัย หวังว่าจะหาวิธีแก้ไขได้จากสิ่งนั้น ตอนนี้เอลลี่นึกถึงพ่อของเธอที่อาศัยอยู่แถวนี้ เพื่อที่หลบหนีไปต้องผ่านที่นั่นแน่ ทันใดนั้นคนขับรถสองคนก็มาถึงบ้านของเอลลี่ แต่พวกเขากลับมาช้าเกินไป ตอนนี้พ่อของเอลลี่ถูกเถาวัลย์พันธนาการไว้แน่น เขากำลังถูกต้นหนามลากเข้าไปในป่า เอลลี่กังวลรีบยิงปืน ถึงแม้ว่าเธอจะสามารถผลักมันกลับไปได้ แต่เธอก็ดึงดูดต้นหนามอีกมากมายให้มาล้อมรอบที่นี่ฉวยโอกาสตอนที่พวกมันยังไม่โจมตี ด็อกเตอร์รีบพาเอลลี่ที่กำลังโศกเศร้าออกไป แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ ตอนนี้ต้นไม้สามง่ามกำลังมุ่งหน้าสู่เมือง พวกมันจะฆ่ามนุษย์เพื่อดูดสารอาหาร เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องนี้ ด็อกเตอร์ทั้งสองจึงรีบไปที่ฐานทัพเพื่อขอความช่วยเหลือ และแจ้งเตือนผ่านวิทยุให้ผู้ลี้ภัยอยู่ห่างจากต้นไม้สามง่าม แต่คำเตือนนั้นกลับถูกฮาดคนชั่วได้ยิน หลังจากนั้นเขาก็แอบอ้างเป็นผู้นำระดับสูงเพื่อรับสมัครลูกน้อง ตั้งใจจะใช้วิธีของตัวเองเพื่อสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ อย่างไรก็ตามในเวลานี้ฝีเท้าของสามง่ามเริ่มใกล้เข้ามาทุกที สามง่ามจำนวนมากกำลังเคลื่อนที่เข้าหาเมือง พวกมันต้องการล่าคนเพื่อเป็นอาหารบำรุง ในเวลานี้ผู้รอดชีวิตได้พาคนตาบอดมาที่ฐานทัพเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่กลับถูกทหารยิงปืนเตือน พวกเขากลัวจนรีบปล่อยตัวผู้รับผิดชอบออก ในเวลานี้ด็อกเตอร์ทั้งสองคนก็มาถึงที่นี่แล้ว พวกเขามีความประสงค์ให้ฐานทัพส่งทีมไปกำจัดต้นทริฟฟิต แต่ผู้รับผิดชอบกลับเพิกเฉยต่ออันตราย เขาคิดว่ามันเป็นแค่พืชธรรมดา สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือรวบรวมทรัพยากรทั้งหมดเพื่อสร้างบ้านเกิดใหม่ ด้วยความจนปัญญาด็อกเตอร์จึงต้องหาวิธีอื่น เขาคิดถึงว่าพ่อของเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะปลูกต้นทริฟฟิต จึงให้เอลลีอยู่ที่ฐานทัพ เตรียมตัวขับรถออกตามหาพ่อด้วยตัวเอง แต่รถยังไปได้ไม่ไกล ด็อกเตอร์ก็ถูกกลุ่มผู้บุกรุกโจมตี ไม่นานเขากับเอลลี่ก็กลายเป็นเชลย ปรากฏว่าคนพวกนี้ถูกส่งมาโดยคนที่ปลอมตัวเป็นฮาร์ดพวกเขาต้องการให้ด็อกเตอร์เข้าร่วมกลุ่มต่อต้าน พวกเขามัดด็อกเตอร์และเอลลี่ไว้กับชายตาบอดแล้ว พาออกไปหาอาหารด้วยกัน แต่ทว่าทันทีที่ทุกคนเข้าไปในโกดัง ด็อกเตอร์พบสิ่งผิดปกติที่มุมโกดัง ที่นั่นถูกเถาวัลย์สามแฉกยึดครอง ผลก็คือไม่นานหลังจากนั้นทุกคนก็ถูกโจมตี ในพริบตาโกดังทั้งหมดก็ตกอยู่ในความโกลาหล เอลลี่เกือบถูกดึงตัวไป ในช่วงเวลาคับขันด็อกเตอร์มาถึงได้ทันเวลา เขาจุดไฟใส่กระป๋องสเปรย์เผาเถาวัลย์ อย่างไรก็ตามคนอื่นๆไม่โชคดีแบบนั้น ในพริบตาเดียวก็ถูกต้นหนามสามง่ามดึงลงไปในหลุมลึก ผู้รอดชีวิตรีบวิ่งหนีออกจากโกดัง ในเวลานี้ผู้หมวดก็เข้าใจถึงความน่ากลัวของต้นหนามสามง่าม จึงรีบปลดล็อกให้ด็อกเตอร์ พร้อมทั้งเสนอต่อฮาร์เดอร์ ให้ด็อกเตอร์แก้ปัญหาต้นหนามสามง่ามก่อน ฮาร์เดอร์ตอบตกลงกับผู้หมวดแต่โดยดี แต่ในความเป็นจริงเขาเลือกที่จะไม่ปิดบังความทะเยอทะยานของตัวเองอีกต่อไป เขาต้องการสร้างอาณาจักรวันสิ้นโลกของตัวเอง เขาเรียกร้องให้คนตาบอดที่ไร้ทางสู้ผ่านทางวิทยุให้มาพึ่งพาเขา และแอบลักพาตัวด็อกเตอร์และร้อยโท เขานำพวกเขาไปยังดินแดนรกร้างเพื่อเตรียมประหารชีวิต ที่นี่เขาโกหกเอลลี่ว่าด็อกเตอร์ถูกทริฟฟิตฆ่า เขาหวังว่าเอลลี่จะรับสมัครคนให้เขาต่อไป อย่างไรก็ตามทันทีที่ทหารเตรียมยิง หยดเมือกตกลงบนไหล่ของเขา ทุกคนมองไปทางนั้น ต้นไม้สามง่ามโจมตีใส่ทหารตรงๆ เถาวัลย์ยื่นออกมาแขวนทหารขึ้นไป ทหารอีกคนตกใจรีบสตาร์ทรถ เห็นดังนั้นผู้หมวดจึงรีบวิ่งเข้าไปแย่ง ในขณะนี้ต้นไม้สามง่ามเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ เถาวัลย์แผ่ขยายออกไปพันรอบตัวพวกเขาทั้งสองคน ในนาทีวิกฤตด็อกเตอร์หยิบปืนพกขึ้นมา เล็งเกสรดอกไม้ให้ดีแล้วก็ยิงมันให้แหลก สองคนที่ติดอยู่ได้รับการช่วยเหลือสำเร็จแล้ว ผลก็คือทหารกลับขู่บังคับให้นักวิทยาศาสตร์ส่งมอบกุญแจ มันตั้งใจจะทิ้งทั้งสองคนไว้แล้วหนีไปคนเดียว ตอนนี้ต้นไม้สามง่ามจำนวนมากกำลังถูกดึงดูดด้วยเสียง ทหารคนนั้นยิ่งกลัวจนแทบเสียสติ ตอนนี้ต้นไม้สามง่ามกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ ด็อกเตอร์เร่งเสียงเครื่องบันทึกเสียงให้ดังขึ้น แล้วหันไปขว้างใส่ทหาร ในขณะที่เขายังไม่ทันเข้าใจอะไร ตรีศูลก็โจมตีเขาทันที เพราะเสียงที่ออกมาคือสิ่งที่พวกมันเกลียด ด็อกเตอร์ทั้งสองรีบกลับไปที่รถ ในวินาทีต่อมาที่ตรีศูลโจมตีมา ผู้หมวดก็สตาร์ทรถสำเร็จ เราต้องหนีไปจากที่นี่ แต่เพราะอากาศหนาวจัด รถของพวกเราวิ่งไปได้ไม่ไกลก็ดับ ทั้งสองคนจึงต้องฝ่าลมหนาวเดินต่อไป จนกระทั่งพวกเขาพบกับอารามแห่งหนึ่ง ตอนนั้นด็อกเตอร์ก็หมดแรงล้มลง ที่นี่ให้ที่พักพิงแก่คนตาบอดจำนวนมากที่มาหลบภัย ทุกคนรีบทำแผลให้ด็อกเตอร์ทันที ไม่กี่วันหลังจากฟื้นตัวด็อกเตอร์ก็ออกไปสำรวจ ผลก็คือเขาค้นพบความผิดปกติจากระยะไกล ต้นไม้สามยอดหยุดอยู่แค่บนเนินเขาที่อยู่ไกลออกไป มันจะไม่เข้ามาใกล้สำนักสงฆ์ เรื่องนี้ทำให้ด็อกเตอร์รู้สึกว่าทุกอย่างไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาให้คิดมาก อากาศเริ่มอบอุ่นขึ้น ต้นไม้สามยอดจะเข้าสู่ฤดูขยายพันธุ์ในไม่ช้า แบบนี้มนุษย์ก็ไม่มีโอกาสชนะเลย รีบเก็บกระเป๋าแล้วไปลาผู้อำนวยการโรงพยาบาล ปรากฏว่าหลังจากที่ด็อกเตอร์เดินผ่านป่าไป ก็ได้พบกับภาพที่น่าตกใจ คนของวัดถูกมัดไว้บนต้นไม้ และต้นไม้สามแฉกกำลังกลืนกินร่างของพวกเขา ตอนนี้ด็อกเตอร์ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้นไม้ถึงไม่โจมตีวัด ด้วยความโกรธด็อกเตอร์จึงรีบกลับไปที่วัด เปิดโปงคำโกหกของอธิการบดีต่อหน้าสาธารณชน ซักถามเธอว่าทำไมถึงใช้คนเพื่อบูชายัญให้กับต้นไม้สามหัว อธิการบดีคิดว่าการทำเช่นนั้นเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล คนที่ถูกบูชายัญล้วนแต่ไร้ประโยชน์ แต่คำพูดนี้ถูกคัดค้านจากทุกคนในทันที ภายใต้ความสามัคคีของทุกคน ได้ขับไล่อธิการบดีออกจากอาราม โดยไม่สนใจว่าเธอจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร หลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็กล่าวลาผู้หมวด พวกเรายังคงเดินทางตามหาพ่อต่อไป ส่วนเฮเดอร์ด้วยความช่วยเหลือจากเอลลี่ อิทธิพลของเขาได้แผ่ขยายไปทั่วเมืองแล้ว แต่เอลลี่ยังคงไม่ลืมด็อกเตอร์ เธอแอบสืบหาสาเหตุการตายของด็อกเตอร์อยู่เรื่อยมา ผลก็คือเธอไม่เพียงแต่ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเฮเดอร์ แต่วันนี้เธอยังได้รู้จากปากของบอดี้การ์ดอีกว่า ที่จริงแล้วด็อกเตอร์ยังไม่ตาย ในเวลานี้เอลลี่ตัดสินใจไปตามหาคุณหมอ ก่อนจากไป เธอได้แฉความทะเยอทะยานของแฮดผ่านทางวิทยุ พร้อมกันนั้นเธอก็เตือนผู้รอดชีวิตคนอื่นๆว่าอย่ามาที่นี่ เมื่อได้ยินประกาศแฮดก็รีบไปขัดขวางทันที แต่เขาพบว่านั่นเป็นเพียงแค่เทปบันทึกเสียงของเอลลี เธอใช้ประโยชน์จากความมืดเพื่อจะไป ถนนในเมืองถูกต้นบีเอไก่ ยึดครอง ต้นไม้กินคนจำนวนมากปรากฏตัวขึ้นในเมือง ผู้หญิงคนนั้นตกใจกลัวและพยายามหลบหนีอย่างบ้าคลั่ง แต่พอหันหลังกลับก็ถูกต้นไม้อีกต้นขวางทางไว้ เมื่อเห็นต้นไม้สองข้างทางเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ผู้หญิงคนนั้นจึงต้องมุดเข้าไปในตู้รถไฟข้างๆ ผลปรากฏว่าที่นี่ก็กำลังจะถูกกลืนกินเช่นกัน เอลลีจึงต้องเปิดประตูตู้รถไฟกลับไปที่ถนน ในภาวะคับขันเธอทุบกระจกของร้านอาหารริมถนนแตก หลังจากนั้นเธอหยิบมีดขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว ตอนนั้นเองเธอสังเกตเห็นกุญแจรถในมือของศพ ซึ่งเป็นรถที่จอดอยู่หน้าร้าน อย่างไรก็ตามในตอนนั้นต้นไม้สามง่ามได้พังประตูร้านอาหารเข้ามา และยื่นเถาวัลย์ออกมากวาดสิ่งกีดขวางออกไป พร้อมกับอ้าปากกว้างเข้าหาเอลลี่ เมื่อเห็นดังนั้นเอลลี่จึงหยิบมีดขึ้นมาและฟาดฟันออกไป ในขณะที่ต้นไม้สามง่ามกำลังดิ้นรน รีบวิ่งไปที่รถเพื่อเตรียมออกตัว แต่ปรากฏว่าต้นไม้สามง่ามรอบๆยิ่งรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เอลลี่เริ่มตื่นตระหนกมากขึ้น ในวินาทีต่อมาเมื่อการโจมตีของต้นไม้มาถึง เอลลี่ก็สามารถสตาร์ทรถได้สำเร็จ เธอหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเธอตั้งใจจะไปหานักชีววิทยา แต่เมื่อหยิบแผนที่ขึ้นมาเพื่อหาสัญลักษณ์ เธอก็ขับรถไปชนต้นไม้ใหญ่ข้างทางเข้า เอลลีจึงต้องเดินเท้าไปอย่างโดดเดี่ยว ไม่นานความมืดก็เข้ามาปกคลุม กิ่งไม้แห้งรอบด้านส่งเสียงเสียดสี ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถจากด้านหลัง เอลลีคิดว่ามีคนมาจับตัวเธอ เธอตกใจและรีบวิ่งหนี เห็นรถที่อยู่ด้านหลังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ด้วยความตื่นตระหนกเอลลีจึงล้มลงโดยไม่ระวัง สุดท้ายก็ถูกคนลึกลับจับตัวไป ตอนนี้ด็อกเตอร์กำลังเดินทางไปยังเมืองเล็กๆ ฉันหวังว่าพ่อของฉันจะมีวิธีทำลายต้นทริฟฟิตได้ แต่ด็อกเตอร์กลับถูกซุ่มโจมตีระหว่างทาง เขาพบว่าเป็นเด็กสองคนที่รอดชีวิต เมื่อด็อกเตอร์แสดงเจตนาของเขา ผมหวังว่าพวกเขาจะให้ผมยืมรถ แต่สองพี่น้องหวังว่าจะได้ไปกับด็อกเตอร์เพื่อช่วยโลก ด้วยความจำเป็นด็อกเตอร์จึงต้องพาพวกเขาออกไป ทันใดนั้นรถ SUV ก็มาจอดขวางกลางถนน ด็อกเตอร์ลงจากรถด้วยความระมัดระวังเพื่อตรวจสอบ เขาพบว่าคนที่มานั้นคือพ่อของเขาเอง ทั้งสามคนรีบตามคุณพ่อกลับบ้าน เมื่อเข้าไปในห้องพวกเขาก็ประหลาดใจที่เห็นเอลลี่อยู่ที่นั่นด้วย ทั้งสองคนสบตากันแล้วยิ้ม ในขณะนั้นความรู้สึกในใจของด็อกเตอร์ก็ไม่สามารถปิดบังได้อีกต่อไป หลังจากที่ได้รื้อฟื้นความหลังด็อกเตอร์ก็ได้พบกับพ่อของเขา ในเวลานี้พ่อของเขาได้ค้นพบวิธีที่จะกำจัดต้นปอสามแล้ว ปรากฏว่าเขาได้ผสมพันธุ์ต้นปอสามตัวเมียที่ได้รับการปรับปรุง เพียงแค่ใช้ละอองเกสรของต้นตัวผู้มาผสมให้ ก็จะสามารถเก็บสปอร์ที่ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ หลังจากนั้นใช้สปอร์เหล่านี้ผสมให้กับต้นตัวเมียข้างนอก ผมเชื่อว่าต้นปอสามจะสูญพันธุ์ในไม่ช้า ตอนนี้เหลือแค่ละอองเกสรของต้นปอสามตัวผู้ เพื่อกำจัดพวกมันให้เร็วที่สุด ด็อกเตอร์ตัดสินใจกลับไปที่ห้องทดลองเพื่อค้นหา จุดไฟนำทางไว้ก่อนเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน พร้อมกับเปิดเสียงบันทึกเพื่อดึงดูดต้นทริฟฟิต ในขณะนั้นเสียงดังขึ้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ด็อกเตอร์หันกลับไปก็พบว่าเป็นเด็กผู้หญิง ปรากฏว่าเด็กผู้หญิงแอบมาช่วยด็อกเตอร์ แต่แล้วในวินาทีต่อมาเด็กผู้หญิงก็ถูกเถาวัลย์พันตัว เห็นเพียงต้นซานเจียนสู้ปรากฏกายขึ้นมา ด็อกเตอร์รีบยิงปืนใส่หลายนัดแต่ก็ไม่ได้ผล ในยามคับขันผมก็หยิบคบเพลิงที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา ใช้ขู่เถาวัลย์ที่กำลังพันร่างหญิงสาว จากนั้นผมก็กระโดดขึ้นไปบนต้นซานเจียนสู้ ถือคบเพลิงฟาดลงไปบนกลีบดอกไม้ เพียงชั่วครู่ต้นซานเจียนสู้ก็ถูกกำจัด ผมรีบนำเกสรดอกไม้กลับมาอย่างรวดเร็ว เรื่องนี้ชักช้าไม่ได้ท่านพ่อรีบทำการทดลองเถอะ ก่อนฟ้าสาง พ่อประสบความสำเร็จในการคิดค้นยาแล้ว ผสมมันลงในอาหารแล้ว ให้ต้นปอกกระจอกกิน ในเวลานี้ผู้เป็นพ่อที่เหนื่อยล้าได้ฟังเทปบันทึกเสียงของภรรยาเมื่อหลายปีก่อนอีกครั้ง ผลลัพธ์คือทำให้ต้นปอกกระเชาที่กำลังเลี้ยงดูอยู่คลุ้มคลั่ง เมื่อพ่อเห็นดังนั้นจึงถือปืนไฟฟ้าเข้าไปขัดขวาง แต่เถาวัลย์ที่กลายพันธุ์กลับพันแขนพ่อไว้ พอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือทุกคนก็รีบวิ่งไปช่วยเหลือ ในสถานการณ์คับขันด็อกเตอร์ได้ยิงปืนออกไปหลายนัด ถึงแม้จะกำจัดต้นสามง่ามได้สำเร็จ แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตพ่อของเขาได้ ในขณะนั้นสปอร์สีขาวโพลนก็ร่วงลงมาจากท้องฟ้า ช่วงเวลาขยายพันธุ์ของต้นสามง่ามมาถึงเร็วกว่ากำหนด โลกจะถูกพวกมันยึดครองในไม่ช้า เพื่อรับมือกับหายนะนี้ เครื่องบินทหารกำลังโปรยใบปลิว ประกาศให้ผู้รอดชีวิตไปหลบภัยที่เกาะ ไวท์ที่นั่นอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่และไม่ถูกทริเฟต รบกวน ผลก็คือคฤหาสน์ต้องต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญอีกครั้งแพ้จากสหพันธ์ต่อต้านได้มาที่นี่ สั่งให้ลูกน้องจับตัวทุกคน เพื่อข่มขู่ให้ด็อกเตอร์แก้ปัญหาทริเฟตด้วยความจำใจด็อกเตอร์จึงต้องตกลงไปก่อน แต่ตอนนี้การกำจัดต้นทริฟฟิตยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์เสียอีก แต่การหลุดพ้นจากการควบคุมของฮาร์เดอร์ง่ายกว่า ในขณะที่ฮาร์เดอร์ออกตามหาเขา เด็กผู้หญิงแอบวางเครื่องบันทึกเสียงไว้ข้างนอก ไม่นานความมืดก็เข้ามาปกคลุม แน่นอนว่าต้นทริฟฟิตจำนวนมากถูกดึงดูดเข้ามา ฮาร์เดอร์รีบสั่งให้ลูกน้องเปิดตาข่ายป้องกัน ผลปรากฏว่าทหารเลือกที่จะช่วยด็อกเตอร์ ตอนนี้คฤหาสน์ไม่มีรั้วไฟฟ้าป้องกันแล้ว ต้นไม้สามแฉกจำนวนมากไหลทะลักเข้ามาในคฤหาสน์ การโจมตีของมนุษย์ไม่ได้ผลเลย ทหารที่อยู่ใกล้ๆถูกเถาวัลย์ลากไปในทันที เมื่อเห็นว่าต้นไม้สามแฉกมีมากขึ้นเรื่อยๆ ด็อกเตอร์และคนอื่นๆ จึงคิดจะใช้โอกาสตอนชุลมุนนี้หลบหนี แต่กลับพบว่าแว่นตากันภัยมีไม่เพียงพอ ตอนนั้นเองด็อกเตอร์ก็เห็นหน้ากากที่แม่ของเขาทิ้งไว้ให้ ความทรงจำในวัยเด็กพลันหวนคืนมา ฉันนึกถึงชนพื้นเมืองที่ช่วยชีวิตฉันไว้ พวกเขาใช้น้ำยางจากต้นซีพอยทาที่ดวงตา เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของต้นซีพอย ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินด็อกเตอร์ทำได้แค่ลองเสี่ยงดู ในขณะนี้ต้นซีพอยในลานบ้านยิ่งรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนพยายามเดินออกจากห้อง เดินอย่างเบามือท่ามกลางหมู่มวลพืช จู่ๆต้นไม้สามง่ามก็หันมาสนใจด็อกเตอร์ มันยื่นหนวดที่ยาวออกมาปาดหน้าเขา มันยอมล้มเลิกการโจมตีจริง ๆ ด้วย ตอนนี้ทุกคนวางใจและออกไปได้แล้ว ในตอนนั้นเองฮาร์ดก็ปรากฏตัวขึ้นและพยายามขัดขวาง มันทุบดอกไม้ที่อยู่ข้างหน้าอย่างหยิ่งผยอง ผลก็คือหลังจากนั้นไม่นานมันก็ถูกเถาวัลย์รัดแน่น ถูกทิ้งไว้ที่นี่กลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้สามง่าม เรื่องราวจบลงด้วยการที่ด็อกเตอร์และทุกคนขึ้นเรือเล็ก มุ่งหน้าไปยังดินแดนอันเงียบสงบที่ชื่อว่าเกาะไว้